กลับมาพักที่เดิมนะ วันนี้ ที่สองในใจ ปนัดดา รีสอร์ท เมืองพล อำเภอพล เมืองพล มาเกือบไม่ทัน ห้องน้ำ อุ้ยเหี้ย เกือบล้ม นี่ ปนัดดา เอ้า วันนี้ทำไมดนตรีเขาเล่นข้างในเลย บรรยากาศดีมากครับทีนี้ ผมมาถึงดึกไปหน่อย โอ้กว่าจะถึงได้ เป็นที่นั่งชิวๆริมสระ มีดนตรีเล่น บรรยากาศดีมาก ใครผ่านแวะได้นะครับ ปนัดดารีสอร์ท search เลย ปนัดดาเมืองพล เดินดีๆ เมื่อกี้ลื่น นะ ปกตินักดนตรีจะเล่นตรงนี้นะ พอดีฝนตก นู่นเขาย้ายไปเล่นข้างใน ปกตินักดนตรีจะเล่นกลางผานี่เลย ครับ พามาแวะดูที่ เป็นรีสอร์ทเป็น ร้านอาหารในตัว กลางวันก็จะมีคาเฟ่ตรงนี้ ครับ ใครผ่านมา แวะได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขับไปแวะไปครับ